ที่สำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศแห่งชาติจีนของนครเซี่ยงไฮ้ทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงค่ะได้ร่วมกันประชุมหารือกับนายโจหมิ่นห้าวประธานองค์กรส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนแห่งนครเซี่ยงไฮ้เพื่อเป็นการส่งเสริมและขยายโอกาสช่องทางการค้าขายสินค้าเกษตรในนครเซี่ยงไฮ้รวมถึงเป็นการสร้างความร่วมมือด้านการลงทุนเทคโนโลยีการเกษตรและสร้างการมีส่วนร่วมในการจัดแสดงสินค้านานาชาติที่สำคัญ โดยนครเซี่ยงไฮ้ค่ะถือว่าเป็นมหานครที่มีความทันสมัยนะคะแล้วก็เป็นตลาดนำเข้าสินค้าเกษตรที่สำคัญของไทยไม่ว่าจะเป็นยางพาราสินค้าประมงสินค้าผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนอย่างที่บอกไปมีการนำเข้าสูงค่ะในนครเซี่ยงไฮ้รวมถึงที่มณฑลปากแม่น้ำแยงซีอย่างเช่นมณฑลเจียงซูมณฑลเจ้อเจียงมณฑลอันฮุยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาภูมิภาคสามเหลี่ยมแม่น้ำแยงซีเขามีการนำเข้าสินค้าเกษตรจากไทยปริมาณกว่า สี่ ล้านตันด้วยกันค่ะมูลค่ากว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันและยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยเป็นจำนวนมากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะยังระบุได้ว่าจีนค่ะพร้อมที่จะมีการส่งเสริมสินค้าเกษตรไทยในรูปแบบอีคอมเมิร์ซผ่านแพลตฟอร์มต่างๆของประเทศจีนเป็นการเพิ่มช่องทางการขายสินค้าและพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถกับผู้ประกอบการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาลให้เกิดเป็นรูปธรรมโดยนายโจหมิ่นห้าวยังบอกด้วยว่าที่นครเซี่ยงไฮ้เขาพร้อมที่จะเพิ่มปริมาณการนำเข้าสินค้าเกษตรจากไทยให้มากขึ้นนะคะโดยเฉพาะแบบเกรดพรีเมียมเนื่องจากว่ามีคุณภาพดีค่ะแล้วก็เชื่อว่าเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคชาวจีนเนื่องจากว่าประชากรในนครเซี่ยงไฮ้เป็นกลุ่มคนทำงานค่ะแล้วก็มีกำลังซื้อสูงด้วยรวมไปถึงจะมีการเปิดช่องสำหรับจำหน่ายสินค้าเกษตรใหม่ๆโดยเฉพาะสินค้าที่มาจากประเทศไทยโอกาสนี้เองค่ะทั้งสองฝ่ายยังได้มีการหารือกันถึงการสนับสนุนการจับคู่ธุรกิจแล้วก็ร่วมกันจัดงานแสดงสินค้าสำคัญระดับนานาชาติและระดับชาติระหว่างกันเพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการค้าและการลงทุนด้านการเกษตรโดยทางเซี่ยงไฮ้นั้นมีการจัดงานเป็นเอ็กซ์โปกว่า เจ็ดร้อย งานต่อปีแล้วก็เป็นโอกาสที่สำคัญของไทยและก็จีนค่ะที่จะเพิ่มปริมาณและมูลค่าการค้าในอนาคตไม่ว่าจะเป็นกาแฟข้าวพรีเมียมสินค้าปศุสัตว์สินค้าประมงหรือแม้แต่พวกมังคุดแช่เย็นแช่แข็งสับปะรดปอกเปลือกแล้วก็ทุเรียนแกะเนื้อแช่เย็นเป็นต้นนะคะ